จับมือกันเนาะค่ะเนาะพี่คำพันธ์ก็สวัสดีคุณนวรัตน์จ้าสามสิบนาทีเช่นเคยจ้าคุณแคทแม่แดงขอเรียกน้องแคทเนาะค่ะเนาะพระอาจารย์บอกกินแล้วบ่ต้องห่วงฉัน <laughs> ป้าพรบอกขอบคุณครับขอบคุณกอดกอดกอดเนาะค่ะเนาะขอบคุณนะคะที่มาส่งกำลังใจค่ะขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะคุณแคทก็เข้ามาส่งกำลังใจค่ะทักทายกันขอให้ตรวจสอบแต่เร็วไวเนาะค่ะเนาะคนที่ยังไม่ผ่านก็ขอให้ผ่านไวๆค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณ เอ ไอ ขอบคุณพี่ค่ะ สวปนเฮียถิ่มถวยปนเฮียถิ่มแล้วถวยปนเฮียถิ่มแล้วแอนน้องจ้า <laughs> น้องไม่ได้นี่คุณหมอสวัสดีคุณดาจ้าน้องเบนสวัสดีค่ะค่ะคุณหมอสวัสดีคุณยายนัดกอดพี่พรพ้นรอแน่จ้าน้องเบนว่าค่ะคุณหมอก็สวัสดีค่ะป๋าพรขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณแม่ต้อยด้วยนะ สวัสดีค่ะสวัสดี เอ ไอ สวัสดี Facebook สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะแม่แดงกับมาไลสดยืนยันตัวดีคุณยายนัดด้วยนะคะค่ะพี่ยอดก็สวัสดีป๋าพรจ้าคุณเอกสวัสดีป๋าพรจ้าค่ะน้องเปิ้ลก็ขอบคุณกำลังเดินทางไปทำงานใช่ไหมคะ ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะที่มาส่งกำลังใจเนาะค่ะเนาะค่ะพี่คำพันธ์ บ่าวสันบอกสวัสดีแม่คำพันธ์เนาะค่ะเนาะน้องเปิ้ลก็ขอบคุณน้องดาด้วยนะคะน้องแคทก็สวัสดีคุณต้อยน้องแคทเวลาน้องเบนบอกบอท่านได้ตีพระอาจารย์บอท่านได้ตีพระอาจารย์บอท่านได้ไปตีพระอาจารย์ค่ะแม่พี่บอสบอกแสบสันแล้วค่ะน้องเบนกอดกอดกอดพี่นุ่นจ้าค่ะ น้องกีฬาพรสวัสดีพี่นุ่นจ้าน้องเบนสวัสดีค่ะน้องกีฬาพร จ้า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 ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณน้องละอองเนาะค่ะเนาะขอบคุณที่มาส่งกำลังใจจ้ะแม่ต้อยกับทักทายน้องเปิ้ลจ้ะห่มอุยปุยเนาะค่ะพี่ยอดก็สวัสดีทุกในห้องรอบห้องอีกครั้งนะคะน้องเบน ไข่อยู่ค่ะไม่เป็นไรนะคะกอดเอาเพื่อนๆไปนั่มเด้อค่ะเด้อกอดเอาเพื่อนๆไปนั่มกับสกิดหลังบานนั่มในเด้อค่ะเด้อค่ะแม่แดงจะไปให้กำลังดีคุณยายนัดด้วยนะคะค่ะพี่ยอดก็สวัสดีป๋าพรจ้าคุณเอกสวัสดีป๋าพรจ้าค่ะน้องเปิ้ลก็ขอบคุณพี่เจียวเนาะค่ะเนาะกอดเอาจับเอาเด้อค่ะเด้อเพื่อนใหม่ของแม่แดงจับเอาหมูไปนั่มเด้ออย่ามามือเปล่าเด้อค่ะเด้อแม่แดงพี่เกียงพระอาจารย์สาธุสาธุโยมสารค่ะน้องเปิ้ลก็ขอบคุณพี่หมอกอดกอดกอดนะคะค่ะแม่พี่บอสสวัสดีป๋าพรใจร่ำรวยมีเงินทองไหลมาเทมา ขอให้มีความสุขสดชื่นจิตใจร่มเย็นขอให้มีความน้องเบนบอกบอท่านได้ตีพระอาจารย์บอท่านได้ตีพระอาจารย์บอท่านได้ไปตีพระอาจารย์ค่ะแม่พี่บอสบอกแสบสันแล้วจ้าคุณหมอสวัสดีคุณตาหักจ้าน้องเบนก็สวัสดีค่ะน้องเปิ้ลแม่พี่บอสมาส่งกำลังใจขอบคุณน้องรัตนะค่ะคุณนลิสาสวัสดีน้องจิรพรจ้าคุณหมอสวัสดีบายแน่คุณน้อยคุณหมอว่าน้องจิรพรสวัสดีน้องเปิ้ลสวัสดีหลายค่ะ <laughs> น้องเบนแจ็คถิ่มกองเข่าใส่เนาะค่ะเนาะหาหาค่ะคุณหมอพาอาจารย์อยู่สายพาอาจารย์อยู่ใสคุณหมอวันกะรอเนาะนะ แวะมาส่งกำลังใจขอบคุณค่ะคุณอะไรเนาะอ่านให้แม่แดงหน่อยเด้อภาษาอังกฤษค่ะค่ะคุณหมอสวัสดีครับค่ะเบาต่อยก็สวัสดีคุณเกียงไกรจ้าน้องแคทสวัสดีพี่คำพันธ์สวัสดีพี่สุรัตน์พร้อมค่ะโมงสิบนาทีแม่แดงไลฟ์แค่สามสิบนาทีค่ะพี่ยืนยันตัวตนเฉยๆค่ะแม่พี่บอสกำลังรับชมน้องเปิ้ลสวัสดีคุณสันน้องเปิ้ลแม่แดงบ่ได้แบบ เพิ่นบ่ได้ส่งมาแม่เฮาก็เลยบ่ได้ติดต่อกันเนาะค่ะเนาะดีแล้วล่ะค่ะเขามา <laughs> ค่ะเนาะแม่พี่บอสสวัสดีคุณโกจนาถเนาะค่ะเนาะคุณโกนาถเนาะค่ะเนาะแม่แดงอ่านหนังสือบ่ค่อยออกเด้ค่ะ กองเข่าหน่อยเด้พระอาจารย์ว่าน้องแคทสวัสดีค่ะคุณเกียงไกรเชิญนั่งเชิญนั่งนะคะคุณเกียงไกรสวัสดีครับมากับน้องเวลาไหนนะคะเวลาไหนเนาะส่งพิมพ์มาในนี้ด้วยนะคะ บางที่เขาก็จำบ่ได้เนาะค่ะเนาะน้องดาขึ้นไล่บ่คะน้องกำลังใจได้นะคะ ค่ะ ไล่สดยืนยันตัวตน พูดคุยกับเพื่อนๆพี่เก่าเนาะค่ะเนาะ คุยกับเพื่อนๆทางให้พระอาจารย์ไปเรียนเนจ้าออกก็ได้คนแน่นๆเพิ่นว่าแม่พี่บอดว่าเนาะค่ะเนาะค่ะครูน้อยรักๆแม่นุ่นนะคะ น้องน้องเปิ้ลขอบคุณค่ะพี่สารอายกะรอเนาะ <laughs> พี่คำพันธ์บอกแม่แดงสะกิด สะกิดค่ะ คุณดาสวัสดีจ้าสวัสดีน้องดาเนาะค่ะเนาะค่ะ น้องเปิ้ลรักรักกอดกอดทุกคนน้องเปิ้ลมา <laughs> พี่พรขอบคุณครับน้องเบนสวัสดีพี่สุพันธ์เนาะค่ะเนาะค่ะพี่คำพันธ์สวัสดีคุณหมอจ้ามูกรค่ะค่ะคุณหมอสวัสดีคุณน้ำเย็นจ้าแม่ต่อยกระตักท้ายค่ะเบาสันบอกฝันดีครับฝันดีทุกคนเนาะค่ะเนาะแก้มด้วยนะคะป๋าพรสวัสดีครับค่ะคุณครูน้อยกำลังรับชมพี่นาริสากำลังรับชมขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณจ้าคุณหมอสวัสดีคุณตาหักจ้าน้องเบนก็สวัสดีค่ะน้องเปิ้ลแม่พี่บอสมาส่งกำลังใจขอบคุณน้องรัตนะคะ พี่สุรัตน์นมัสการพระอาจารย์นะคะน้องนนท์สวัสดีน้องเบนจ้าค่ะน้องแคทสวัสดีน้องแก้มจ้าบ่าวต่อยนมัสการหลวงน้องเบนกราบนมัสการจ้าหลวงพี่ค่ะบ่าวต่อยค่ะครับผมครับผมคุณหมอค่ะพระอาจารย์สาธุสาธุแม่บอสค่ะสุขสดชื่นสมหวังนะคะสตังเหลือใช้เหลือเก็บเนาะค่ะเนาะขอบคุณนะคะขอบคุณคุณเอกค่ะ ป้าพร น้องน้องเปิ้ลขอบคุณค่ะพี่สารอายกะรอเนาะ <laughs> พี่คำพันธ์บอกแม่แดงสกิด สวัสดีพี่หมอค่ะกะรอเนาะคุณว่าน้องดาสวัสดีครับคุณหมอบอกน้องเปิ้ลสวัสดีพี่หมีค่ะค่ะป้าพรสวัสดีเอาเมื่อวานในช่วงเย็นแม่แดงเดินทาง บ่ได้เขาไปหาเพื่อนๆก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะเด้อ ผ่านไปผ่านมาแวะส่งด้วยนะคะค่ะป๋าพรสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีพี่หมีเนาะค่ะเนาะเชิญนั่งเชิญนั่งนะคะแม่ต่อยกับทักทายคุณน้องเปิ้ลทักทายคุณหน่อยคนสวยค่ะคุณน้อยส่งหัวใจมาเต็มเลยค่ะน้องเบนบอกสงสัยจัดไปหลายท่าตั้งแต่เมื่อคืนดีกองเข่าเบนแต๊ะแต๊ะ <laughs> พระอาจารย์ ว่าไปกับว่าท่านไปอยู่เนาะค่ะเนาะบ้าต่อยสวัสดีคุณนาริคุณหมอบอกบอกให้เชือกผูกหอยข้อไว้เด้อเกิบนั่นคุณหมอบอกน้องเปิ่นเนาะเอาเสือกหอยข้อไว้ค่ะแก้มด้วยนะคะป๋าพรสวัสดีครับค่ะคุณครูน้อยกำลังรับชมพี่นาริสากำลังรับชมขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณคนสวยด้วยนะคะคุณหมอสวัสดีพี่หมีจ้าแม่พี่บอสสวัสดีคุณกัญญาพรใช่ไหมคะคุณกัญญาพรเนาะค่ะเนาะค่ะน้องน้องเบนบอก ได้ไปโรงเรียนแล้วพระอาจารย์บ่ได้ไปโรงเรียนแล้วล่ะพระอาจารย์น้องเบนว่าแม่ต้อยสวัสดีน้องหมอจ้าเบ้าสันทักทายคุณแขกจ้าแม่พี่บอสบอกผ่านทางมาค่ะขอบายแขนแน่เด้อจ้าแม่พี่บอสน้องเปิ้ลสวัสดีค่ะพี่คำพันธ์สวัสดีแม่พี่บอสค่ะแม่พี่บอสเอ้น้องเปิ้ลสวัสดีค่ะค่ะคุณหมอบอกถึงว่านั่นทักทายเพื่อนๆก่อนเดี๋ยวแม่แดงจะลงแหละเนาะค่ะเนาะสามสิบนาทีพี่หมีก็สวัสดีคุณเกียงไกรแม่นนสวัสดีพี่ต้อยตานั่นสวัสดีทุกคนค่ะให้กำลังใจแม่ต้อยในเด้อค่ะ ป๋าพรสวัสดีครับคุณหมอแม่พี่บอดก่อนน้องใหม่ฝากเนื้อฝากตัวด้วยกำลังจะไปทำงานเห็นแม่แดงก็เลยเข้าหาก่อนเนาะค่ะเนาะค่ะสวัสดีนะคะขอบคุณได้หลายค่ะพี่คำพันธ์อ๋อสวัสดีค่ะพี่หมีสวัสดีน้องเปิ้ลจ้าแม่พี่บอดสวัสดีคุณเกียงไกรค่ะแม่นนสวัสดีพี่คำพันธ์จ้าค่ะแม่นนสวัสดีพี่คำพันธ์พี่สวัสดีคุณนลิสาค่ะน้องแคทสวัสดีคุณต้อยพี่ยอดทักทายครูหน่อยเนาะค่ะเนาะอ่าแม่พี่บอสสวัสดีคุณนลิสาค่ะครูน้อยบอกน้องเบนบอกขอโทษพระอาจารย์เด้อจ้า เกิบจากของจ้าค่ะคุณเกียงไกรบอกเปิดบ้านสิบเจ็ดนาทีคุณเกียงไกรคุณหมอบอกกอดย่างนอกอดย่างนอครูหน่อยพนะค่ะ น้องเปิ้ลบอกพี่หมอเกิบหนูหายน้องเบนบอกบอท่านได้ตีพระอาจารย์บอท่านได้ตีพระอาจารย์บอท่านได้ไปตีพระอาจารย์ค่ะแม่พี่บอสบอกแสบสันแล้วเนาะค่ะเนาะบ่ได้ไปเก็บเห็ดบอกคะ พี่สมปองกับว่าบ่สบายบ่ได้ไปเก็บเห็ดเนาะค่ะเนาะแวะมาส่งกำลังใจจ้าแม่แดงพระอาจารย์บอกกินแล้วบ่ต้องห่วงฉัน <laughs> ป้าพรบอกขอบคุณครับขอบคุณกอดกอดกอดเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพิ่นยังสาวยังสวย <laughs> อายุเพิ่นคงจะไม่เยอะเนาะพี่คำพันธ์ก็สวัสดีคุณนวรัตน์น้องแคทก็สวัสดีเบนค่ะคุณหมอขับรถลบหลุมเนเด้อน้องแก้มคุณหมอว่าเบาต่อยสวัสดีไอ้ต่อยกะรอเนาะเพิ่นว่าดีป๋าพรแม่พี่บอสสวัสดีน้องจิรพรเนาะน้องจิรพรทักทายน้องเปิ้ลจ้าทักทายเบาต่อยพร้อมจ้าค่ะป๋าพรขอดีคุณยายนัดด้วยนะคะค่ะพี่ยอดก็สวัสดีป๋าพรจ้าคุณเอกสวัสดีป๋าพรจ้าค่ะน้องเปิ้ลก็ขอบคุณคุณละอองเด้อค่ะเด้อคุณละอองบอกไปเก็บเห็ดอยู่จ้าเพิ่นไปเก็บเห็ดได้หลายหลายเลยค่ะคุณละออง เสี้ยนเห็ดได้นั่นค่ะว่าขอบายแขนเนาะค่ะเนาะค่ะพี่ยอดสวัสดีครับเบาต้อยค่ะมามาหลอก มาหลอกมาหลอกก่อนไปลงพี่ค่ะ